สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์กับชื่อจริง ภาษาอังกฤษ ลูกชาย ที่ยอดนิยมทั้งเก่าและใหม่ในอังกฤษและอเมริกาค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรายชื่อต่อไปกันนะคะ เชิญชมค่ะ โอลิเวอร์ เจค โนอา เจมส์ แจ็ค คอนเนอร์ เลียม โจน แฮร์รี่ โรเบิร์ต จาคอบ ไมเคิล ชาลี ไคลี่ วิลเลียม โทมัส โจ อีธาน เดวิด จอร์จ ริชาร์ด ออสการ์ โจเซฟ ชาร์ล แดเนียล โจอี้ อเล็กซานเดอร์ เมสัน เดเมียน ค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ